แม้ลูกจ้างทำผิดจริงนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ระบุสักวงเล็บเลยอะลงในหนังสือเลิกจ้าง สุดท้ายนายจ้างยังต้องจ่ายค่าชดเชยไหมคะ ลูกจ้างทำผิดจริงนะอ่ะกรณีนี้ลูกจ้างทำผิดจริง แต่ไม่ระบุเลยว่าเลิกจ้าง ด้วยเหตุที่เขาทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า นั่นคือ สมมติวงเล็บสองจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย เราไม่ได้ชี้แจงแบบเนี้ย สุดท้ายลูกจ้างไปฟ้อง ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยไหมคะ ถูกต้องนะคะผมจะบอกเลยว่าเวลาที่พนักงานตรวจแรงงานหรือว่าศาลแรงงานนะคะ พิจารณาว่าสุดท้ายนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยไหม ดูที่หนังสือเลิกจ้างเท่านั้นนะ คุณระบุหรือเปล่า ถ้าไม่มีในหนังสือเลิกจ้าง แม้ลูกจ้างจะผิดจริง ก็ถือว่าคุณไม่ได้เลิกจ้างด้วยเหตุที่เขาทำผิดตาม หก กรณีนี้ สุดท้ายนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชย ดังนั้นจึงต้องเน้นย้ำเลยว่าเราในฐานะผู้บริหารเนาะหรือว่าเป็น เอช อาร์ นะคะโหเล็บนี้ต้องจำให้ขึ้นใจว่าเขาทำผิดในเรื่องไหน ถ้าเข้าข่ายเนี่ยเอาจริงเลิกจ้างได้เลย